เป็นไงฮะ
คอลเลคชันนี้ดีนะฮะก็วันนี้เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาร่วมงาน
เดี๋ยว จะได้
Royal Ivy Regatta นะครับที่ได้ co กับ Peter Rabbit ด้วยนะฮะก็เป็นวรรณกรรมที่เราเองก็ได้ดูตั้งแต่เด็กเนาะ
อืม
วรรณกรรมนี้ก็มีมา 120 ปีแล้ว แล้วก็เราเองบางทีก็มีล่าสุดก็ดูกับลูกด้วยนะเป็นภาคหนังปี 2018 นะ
อืม
ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะมาที่ Royal Ivy Regatta นะมาชมคอลเลคชันของ Peter Rabbit ด้วยนะครับ
เล็งไว้ให้ลูกๆไหมฮะดูน่ารักหลายตัว
เล็งไว้ให้พ่อแล้ว
เอออะไรไม่พอ
เล็งไว้ให้คุณพ่อเป็นเสื้อโปโล เพราะว่าทางแบรนด์ก็มีทั้งยืดเนาะ มีทั้งเสื้อยืด
เออ
มีทั้งเชิ้ต แล้วก็เกงยีนทรงสวยมากนะ
เออ
เล็งรองเท้ากับเสื้อโปโลให้กับป๊าไว้ครับ
จริงๆพอการ์ตูนมันอยู่ตรงนี้เสื้อผ้าที่เป็นของผู้ชายอีกอะค่ะมัน
พี่ว่าน่ารัก
เออ
พี่ว่ามันน่ารักนะ เพราะว่าทางแบรนด์ก็เป็นเสื้อผ้าที่ค่อนข้างที่จะออกแนวแบบเป็นออฟฟิศด้วยนะ แล้วก็บี้ว่ามีความ มีตัวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยอยู่บนสกรีนของเสื้อพี่ว่ามันอาจจะช่วยในเรื่องเวลาแบบเราคุยงานแล้วก็เราประชุมอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบสื่อสารกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยก็มี topic ได้พูด
อืม ให้ฝากหน่อยแล้วกัน
เป็นปีกระต่ายด้วยเนอะ
ได้ตีกระต่ายด้วยเหรอ
ปีกระต่ายไงปีกระต่ายแหมไทยก็
อ๋อ อ๋อตีกระต่ายโอเคก็เป็นปีกระต่ายด้วยดีครับดีครับสวยมากครับ
เออปีกระต่าย เออ
ครับก็ยังไงก็ฝากทุกคนเนาะมาช้อปปิ้งกันเยอะๆทางแบรนด์เสื้อ
ครับฝาก
Royal Ivy Regatta นะครับคอลเลคชันนี้เป็นตัวกระต่ายน่ารักมากๆครับ
อ่ะบี้กลับมาอยู่เมืองไทยนานยัง
บี้กลับมา 5 เดือนแล้วครับ
5 เดือนเป็นไงบ้างกับการมาอยู่บ้านเรา
5 เดือนกลับมาก็อบอุ่นฮะ
อืม
นะก็มีหลายโปรเจกต์ที่ตอนนี้ทำอยู่ที่ไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังรอ feedback จากซีรีส์ที่เพิ่ง cast ไป บางเรื่องที่เมืองจีนนะฮะเดี๋ยวถ้าได้ feedback กลับมาถ้าตกลงจะถ่ายก็จะบินกลับไปไทย
อย่างตอนนี้เราเวทงานระหว่างที่จีนกับที่ไทยยังไงอะบี้
บี้เหรอฮะจริงๆตอนนี้บี้มีลุยงานอยู่ที่เมืองไทยนะฮะเพราะว่าตอนนี้บี้เองก็
อืม
ลงมือทำเกี่ยวกับทางโซเชียลนะฮะไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok นะ
อ่าฮะ
หรือว่าเป็นโต่วอินเมืองจีนด้วยฮะ
อ่าฮะ
ก็อยากจะลองเปิดการตลาดที่ไทยด้วยฮะเพราะว่า
อืม
เชื่อว่าคนต่างชาตินะฮะจะมาเที่ยวประเทศไทยเนาะบี้ก็เป็นตัวแทนที่สามารถที่จะพูดภาษาจีนเนาะแล้วก็อยากจะเชิญชวนคนจีนที่อยู่ทั่วโลกนะมาเที่ยวประเทศไทยของเรานะเพราะประเทศไทยของเรา ก็เป็นสถานประเทศที่สถานที่ท่องเที่ยวดีแล้วก็อาหารก็อร่อยนะฮะทุกๆประเทศก็คงชื่นชอบประเทศบ้านเรานะก็เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งมือที่สามารถที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเมืองไทยด้วย
อย่างคอนเทนต์เรานี่ก็คือมุ่งที่จะ ไปเปิดตลาดที่จีนเลย
อะไรนะ
คอนเทนต์ของเราที่จะทำรู้สึกว่าจะมุ่งไปเปิดตลาดที่จีนเลยให้เพื่อคนจีนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเราก็โชคดีเนาะเราพูดภาษาจีนได้บี้ก็ไม่อยากจะเสียดายโอกาสตรงนี้นะก็อยากจะ ถือว่าเป็นตัวแทนคนไทยคนหนึ่งนะฮะที่ได้เชิญชวนคนต่างชาติเข้ามาเที่ยวเมืองไทย
คือจะทำไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในเมืองไทยเพื่อให้นักท่องเที่ยวจีนหรือคนจีนได้ดูเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับบี้อยากจะทำประมาณนั้นฮะแล้วก็ ต่อไปก็คง มี โปรเจกต์อีกหลายอย่างฮะที่จะลงใน TikTok ด้วยยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนรวมถึ
อันที่พี่ท
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับ
แล้วแล้ว
งตัวกิฟด้วยฮะก็จะทำด้วยกันเหมือนกันกระแสตอบรับดีมาก
ำ อันนี้พี่
เราทำกี่ภาษา
ทำเองหรือว่ามันเป็นลูกค้าอะไรยังไงอะครับ
พี่ทำเองครับพี่ทำเองฮะต่อไปก็คง
ทีมงาน
มีหลายทีมเข้ามาแจมด้วยกัน
ล่าสุดเปิดใส่ชุดนักเรียนมาเป็นไงบ้าง
นะ
เออชุดนักเรียนน่ะ
ถือว่า
กี่ปีแล้วไม่ได้ใส่
แม่บอกว่าอุ้ยหน้าไม่เปลี่ยนเลย
เออ
พี่บอก
แค่ฉีดยาแล้วเนี่ย
หน้าเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะแม่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีนะ
อืม
ก็เป็นคอนเทนต์ที่ทางคนจีนตอนนี้มาในบ้านเราเนาะก็ใส่ตามกันเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น
อ่า
ทางศิลปินดาราทางของจีนเขา
เด็กพี่ดีมาก
ก็ใส่กันนะเราก็พยายามอาจจะให้มันเป็นชัดให้มันดูชัดขึ้นเวลามาที่ไทยก็ทำคอนเทนต์นี้ได้ซื้อชุดนักเรียนใส่กันก็ตามราคาที่ผมบอกในสื่ออะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้นักท่องเที่ยวของ ต่างชาติเนาะที่มาเที่ยวในเมืองไทยของเราเนี่ยได้เห็นว่าเฮ้ยทุกอย่างมันราคาประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่มีการแบบผิดพลาดกันบ้าง
อ่า
เขินไหมคะเขินไหม
ไม่เขินนะ
แต่ชุดนักเรียน
อาจจะเป็นเพราะเราอยู่กับเด็กตลอดแล้วก็รู้สึกว่า
อ่าอยู่กับลูกเนาะ
เราก็ดูไม่ได้แก่มาก
อ่า
แต่กูคิดว่าหน้าเด็กเลยนะแบบใส่ชุดนักเรียน
เขาใส่ชุดประถมด้วยอ่ะ เขาดู
เหมือนย้อนวัยไหมย้อนวัย
เด็กมากดูเด็กมากจริงๆก็ดูเด็กเนาะทั้งที่
<laughs> ดูเป็นพี่ดูเป็นรุ่นพี่
นะ เป็นรุ่นพี่เนาะไม่แต่ว่าผมว่าเขาเป็นรุ่นน้องอะตอนน่ารักมาก
เออ
บี้
คนชมภรรยาเราเยอะว่าแบบสวยมาก
อืม
ใช่ครับใครที่อยากจะทำหน้าติดต่อได้
ทำอีกธุรกิจหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ครับก็ตอนนี้เราก็มีเปิดเอเจนซี่นะครับไป
อ่า
พาลูกค้าไปเสริมสวย
สวยอ่า
ที่ประเทศเกาหลีนะครับใครก็ติดต่อกันได้แต่จริงๆกิฟเนี่ยเขาแค่ผอมลงนะ
เกาหลีอ่า อืม
ทุกครั้งที่ผมกลับมาเมือง กลับมาเจอเพื่อนๆหรือใครๆตอนที่อยู่เมืองจีนเขาบอกเอ้ย ได้เมียใหม่นะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พี่บอกบ้าเขาแค่ผอมลงแล้วก็เขากินคลีนขึ้น
อ่า อ่า
แต่เขาก็สวยขึ้นจริงๆนะฮะ
หลายคนก็ตก
ตกเหรอครับบี้ก็ตก
เออพี่ก็ตก
ตก
หวานเราเนี่ยหวานหวานไม่จางเลยนะเราอ่ะ
หวาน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 ดีค่ะดีค่ะ
อ่า
บี้คะขอถามถึงเรื่องก่อนเอาเรื่องอะไรเอาของบี้
เออช่วง เรื่องร้านเรื่องร้าน
เอาเรื่องร้านของคุณกิฟต์อะค่ะที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นครั้งที่แล้วที่มีตำรวจบุกไปตรงนั้นอะตอนนั้นบี้
ตอนนั้นที่ เออ ร้านอะไรบ้าง
กุ๊บกิ๊บเขาเครียดไหมเขายังไงอะ
อ๋อ จริงๆบี้ไม่ได้ follow เยอะนะครับเรื่องนี้นะครับก็จริงๆก็ให้ทางกิฟ
อืม
เขาแล้วก็กับหุ้นส่วนทางร้านเนาะได้จัดการไปจริงบี้ไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรเยอะครับแต่บี้ว่าทุกอย่างมันก็อยู่ตามขั้นตอนอยู่แล้วแหละ
อ่า ตอนนี้สภาพจิตใจของจิ๊บก็เป็นไงบ้าง
จริงๆเรื่องมันผ่านมาสักพักแล้วอะมัน
อ่าฮะ
คือมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ทุกคนค่อนข้างที่จะกังวลเนาะ
อา
ใช่ใช่ใช่ทุกอย่างมันก็เป็นตามขั้นตอนไป
คือตอนนั้นทางกิ๊ฟเองก็ไม่ได้กังวลมากว่ากลัวจะมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของร้านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
หรือแม้แต่ท่านลูกค้าเลย
คือทางร้านคือเท่าที่บี้ทราบมาทางร้านเองก็มีออกทางสื่อนะว่าทุกอย่างก็ยังรันปกติแล้วก็ลูกค้าเราก็ยังจองมาปกติเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีอะไรครับไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไร
อา อืม อาอืม อืม อืม
ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยราบรื่นเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมคะ
กับ
เท่าที่ดูตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ
อืม
เรียกว่าไม่มีผลกระทบกับร้านทางร้านเลย
ไม่มีครับทางร้านก็ยังคิวเต็มครับ
อืมกับ
ก็ฝากพี่ๆสื่อทุกคนนะช่วยกันโปรโมท
อา
Bar of Beauty นะครับ
กับกิ๊ฟเอง
ต่อขนตาทำเล็บครับ
เออ
เออ
ที่ไหนคะที่ไหน
กับกิ๊ฟกับ <chuckles> ที่
<laughs> ที่ทองหล่อซอย 11 หรือ 13 <laughs> ทองหล่อซอย 13 นะครับ Sin Space ข้างๆ Sin Space ครับ
กับกิ๊ฟเองมีโอกาสได้คุยกันบ้างไหมว่ากิ๊ฟมีโอกาสได้คุยกับดิวบ้างไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเหมือนได้ยินอยู่เขาโทรหากันอยู่นะแบบคุยกันนู่นนี่ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบครับ
อะฮะ อา
ก็พี่ดิวตอนนี้ก็อยู่ไต้หวันเนาะ
อา
ใช่ใช่ใช่ก็เท่าที่ทราบมาพี่ดิวก็สบายดีครับ
อืมอย่างกิ๊ฟเองเขามาเล่าให้เราฟังบ้างไหมว่าเฮ้ยเราคุยกับดิวเองเขาคุยกันเรื่องยังไงให้คำปรึกษากันอะไรยังไงเรื่องการทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ไม่ได้เล่าเลยครับเพราะว่าเราคุยไว้อยู่แล้วว่าธุรกิจทางกิฟบี้ก็จะไม่ก้าวก่ายตรงนี้แล้วก็ทางบี้เองกิฟก็จะไม่ได้คือเราให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่แล้วแล้วเราเชื่อว่า
อืม
เอิ่มคุณภาพในการบริหารอะไรอย่างเงี้ยของ ต่างคนต่างมันน่าจะค่อนข้างที่จะได้ดีแล้วก็มีมาตรฐานอยู่แล้วฉะนั้นก็น่าได้แต่เป็นก็คือถามถ่ายเขาว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างถ้าเขาบอกว่าดีก็โอเคไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไร
ก็ไปอืม ตอนมีข่าวดิวขึ้นมาบี้เองตกใจไหม
เป็นห่วง
เออ ส่วนตัวบี้เองอะ
อื ม เป็นห่วงเป็นห่วงครับเพราะว่าพี่ดิวก็เป็นเหมือนพี่คนหนึ่งเนาะ
อืม อืม อา
แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของกิ๊ฟ
อืม
แล้วก็บี้เองก็เป็นห่วงครับก็มีถามไถ่พี่ดิวว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ดิวก็บอกโอเค
อืม ก็ให้กำลังใจกัน
ให้กำลังใจกันก็เป็นเหมือนพี่น้องกันครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เชิญ
ขอบคุณครับ
พี่บี้กล้องอ่างเอ้ยกล้องหนูนะคะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ